อ้ายกะใจดีดีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ อ้ายก็บ่ว่าหยังเด้ เอา เอา <laughs> อย่ากัดขาอ้ายแฮงเด้อลูกเด้อ พี่เจ็บขานะลูก พี่เจ็บขา ยังบ่เช็ดบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย บักหล้ามันเล่นน้ำ หมาน้อยเล่นน้ำ หมาน้อยเล่นน้ำอ่ะ บ้านเปื้อนหมดเลย บอกท่านผู้ชมที่ว่าแม่กัดหัววันละกี่รอบ แจ็ค กัดหัวไอ้แจ็ควันละกี่รอบ ตอนน้องจอดน่ะบ่ดื้อปานนี้เด้พี่น้อง จอดบ่ดื้อเด้พี่น้อง เว้ากับบาป บ่ดื้อเลยนี่ หมอตัวนี้ หมออ้ายนี่บ่ดื้อเลย ฮู้ฮู้ แม่นบ่ลูก อ้าย 3 ปีกว่าครับผม ใช่ไหมหนู หนู 3 ปี 3 ปีกว่าใกล้จะ 4 แล้วมั้งเนี่ยนะ พี่เขาเนี่ย 3 ปี อ้ายน้อง น้องเพิ่นนั่น วันที่ 5 อ้าว มื้อนี้เด้ๆ ครบ 5 ตุลา พฤศจิกา ธันวา โอ้ ครบ 3 เดือนมื้อนี้บักหล้านะ บักหล้าพันธุ์ใหญ่พี่น้อง อ้าว โอ้ หงายท้อง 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 หงายท้องโชว์เลย นั่น เป็นขวด เป็นเขียดตายแดดเลยพุ้นน่ะ หงายท้องปางงาง บักหล้าแม่ ท้องเพิ่นละลายนั่นเด้ น้องหงายท้องเด้อ น้องหงายท้อง อ้าว แกล้งตายเหรอลูก แกล้งตายเหรอ อ้าว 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 แกล้งตายเหรอ แกล้งตายเหรอ <laughs> แกล้งตายเหรอลูก เอ้ย เป็นตาฮักแล้ว ตาฮักบักหล้าแม่ <laughs>